โอ้โหสวยมากเลยฮะลำนี้ โอ้โห ขอบคุณครับ ไหวปะเนี่ย อือหือ จะพ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแรงจริงฮะลำนี้ ฮีโน่ อีโน่กับฮีโน่แล้วแต่ว่าคันที่แซงเป็นฮีโน่พ่วง แต่ว่าคันที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นอ้อยรถตัดนะฮะ ตอนเดียว โอ้ รุ่นไหนเนาะนี่ทำไมแรงจัง ฟังเสียงเครื่องสิฮะ โอ้โห โอ้ เอฟ เอ็ม สอง เค ฮะ โอ้พี่น้องพอดีผ่านมาเส้นนี้มาดูสิบล้อดันเขาหน่อยฮะ โอ้ สุดยอดเลยลูกพี่ เออ อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้หน่อยฮะ อันนี้เป็นฮีโน่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะฮะโอ้โหสามคันเลยฮะ นี่ครับต้องใส่พิเศษขึ้นนะฮะนี่ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ฮะ โอ้โหเวลาที่ผมมาถ่ายนี่ก็ต้องก็เที่ยงแล้วนะฮะนี่ อ่ะมาดู โอ้โหพอดีผ่านมาครับ โค้งเขาบอกว่าเส้นนี้มันสุดยอดอ่ะผมก็เลยมาดูหน่อยฮะ ผ่านมาเห็นพอดี ก็เลยขอถ่ายพี่เขาหน่อยนะฮะ โอ้ ดูสิ ฟังเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ฮะลำนี้อ่ามาดู สามหกศูนย์แล้วหน่อย โอ้ ถ้ารถไม่แรงจริงขึ้นไม่ได้นะฮะเนินนี้เนี่ยรถ อ้อยนี่ เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นี่ครับต้องขึ้นไปนู่นอีกนะนี่ ไกลมาก โห โหจริงๆฮะ มันเป็นช่องเขาขาดนะฮะเขาทำถนนทำถนนสี่เลน สุดจัดฮะ อ่ะจะมีอีกสักคันไหม นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูช่องช่องเขาตรงนี้นะเนี่ย นี่ฮะเดี๋ยวจะผมจะแพนกล้องช้าๆนะ นู้นฮะเขาอีกลูกหนึ่งอยู่ไกลๆนู่น นะฮะเอา เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะว่าจะมีมาอีกสักคันหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้เห็นไล่ตูดกันมาผมก็เลยจอดดักถ่ายสักนิดนึง ก็ถ่ายถูกรถใครก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะฮะ นี่นะฮะมาอีกคันแล้ว อันนี้น่าจะเป็นอ้อยรถตัดนะฮะ แต่คันข้างหน้าไม่รู้รถอะไรนะแต่รู้ที่แน่ๆรู้ดิกไอเด็กก้าสามหกศูนย์นะนี่ โอ้โห ขึ้นมาเกียร์ไหนเนี่ยลูกพี่ โอ้โหสวยมากเลยฮะลำนี้ โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้สุดจัดนะฮะ นะฮะบีบแตรทักทายกัน อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้ต่อ โอ้มาสองคันเลยฮะ มาสองคันเลยอ้อยรถตัดนะฮะ กับ คันข้างหลังเป็นรถพ่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจมันไกลมาก อาจจะ โยกเยกหน่อยนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลย มือล้วนๆฮะ มาดูสองคันนี้หน่อยฮะ ฮีโน่ ข้างหลังก็น่าจะเป็นฮีโน่นะฮะ โอ้โหต้องจอดอะต้องจอดใส่เกียร์พิเศษนะฮะเนี่ย ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ก็ใส่เกียร์พิเศษถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็ต้อง ดึง slow แล้ว ฮะ โอ้โหมาสองคัน เฮ้ยจะแซงเหรอลูกพี่ ไหวปะเนี่ย ไม่น่าไหวนะผมว่า หัวโยกมาแล้วฮะ แทงหัวออกมาแล้ว อู้ มาดูพี่ฮีโน่กับฮีโน่นะฮะ อือคันนั้นเป็นพ่วงฮะ ไหวปะเนี่ย อือหือ จะพ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแรงจริงๆฮะลำนี้ ฮีโน่ ฮีโน่กับฮีโน่นะแต่ว่าคันที่แซงเป็นฮีโน่พ่วง แต่ว่าคันที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นอ้อยรถตัดนะฮะ ตอนเดียว โอ้ รุ่นไหนเนาะนี่ทำไมแรงจัง ฟังเสียงเครื่องสิฮะ โอ้โห โอ้ เอฟ เอ็ม สอง เค ฮะ โอ้แรง อ่ะเดี๋ยวมาดู คันนี้หน่อยฮะรุ่นไหนเนาะนี่ โอ้คันนี้ตอนเดียวฮะต้องขึ้นสโลหนึ่งอ่ะ เอฟ เอ็ม สิบแปดฮะ เอฟ สิบแปด อ่าซูเปอร์ เอฟ เอ็ม สิบแปด โอ้สุดยอดเลยป๋า โอ้โห เนินนี้บอกเลยว่าสุดๆนะฮะ สุดจัดจริงๆฮะเนินนี้ ยังไม่พ้นนะฮะนี่ โอ้โห สอง เค แซง เอ สิบแปด นะฮะ โอ้โหสุดจัดฮะ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะฮะพอดีผ่านทางมาพอดี ถ้าคลิปนี้คนชมดียังไงก็เดี๋ยว ผมจะกลับมาถ่ายอีกนะฮะตรงนี้ตรงจุดนี้ นะฮะ